ครับสวัสดีครับพี่น้องที่เคารพรักของอาจารย์นันท์ทุกๆท่าน เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ วันนี้พาพี่น้องที่เคารพเรามาชมพระสมเด็จจิตรลดา มาเรียนรู้ความรู้เอาไปต่อยอดนะพี่น้องครับหลักการแนวคิดนะครับ แล้วก็เนื้อหามวลสารต่างๆนะฮะ ดูภาพรวมก่อนนะครับองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จจิตรลดาปีพศสองพันห้าร้อยสิบ พระสมเด็จจิตรลดานั้นในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับท่านได้ ส่งสร้างไว้ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยแปด จนถึงปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ แต่บล็อกแม่พิมพ์นั้นจะมีแค่ สองบล็อก <coughs> ก็คือบล็อกที่ใช้ ปี สองพันห้าร้อยแปด สองพันห้าร้อยเก้า นะฮะ <coughs> หลังจากนั้น ก็จะเป็นบล็อกที่ใช้ปี สองพันห้าร้อยสิบ ถึง สองพันห้าร้อยสิบสาม จะเป็นบล็อกแม่พิมพ์เดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นก็ จะเป็นลักษณะของการดูและแต่ละปีก็จะมีเอกลักษณ์มีความแตกต่างถึงแม้ว่าจะเป็นพุทธศิลป์นะครับที่เป็นสามเหลี่ยม แล้วก็เนื้อพระหลักนั้นก็จะเป็นเรซินผสมกับมวลสาร ศักดิ์สิทธิ์จากทั่วประเทศนะครับ เป็นเรซินนะพี่น้องครับอันนี้ปีของ สองพันห้าร้อยสิบ จะเป็นบล็อกแม่พิมพ์ ที่สอง นะครับสิ่งที่แตกต่างจากบล็อกแม่พิมพ์ สองพันห้าร้อยแปด สองพันห้าร้อยเก้า ก็คือจมูกท่านจะแหลม นี่ครับจมูกจะแหลม นะครับ แหลมปิดเลยลักษณะของ องค์พระนะครับลักษณะของสีสันสีจะเป็นลักษณะของออกน้ำตาล แต่ปี สองพันห้าร้อยแปด สองพันห้าร้อยเก้า นั้นมีหลากหลายสีนะครับเพราะว่ามวลสารเยอะทำชุกแรกๆนะฮะ อันนี้ ออกจะออกเป็นน้ำตาลแล้วก็เอกลักษณ์อีกอย่างของปี สองพันห้าร้อยสิบ ก็คือจะมีฟองอากาศ เห็นไหมครับจะมีฟองอากาศ นี่ฮะมีฟองอากาศฟองอากาศจะต้องฟองไม่เท่ากันนะครับ ถ้าฟองอากาศเท่ากันวางเลยนะครับมันไม่ใช่นะฮะฟองอากาศจะต้องเป็นธรรมชาตินั้นไม่ใครไม่มีใครไปสั่งฟองอากาศได้นี่ครับฟองอากาศ นี่ครับ <coughs> หรือว่าการ การเจียหรือว่าการแต่งขอบจะต้องเป็นทางยาวนะฮะทางยาวนะพี่น้องครับเป็นทางยาวถ้าเป็นทางขวางนี้วางเลยนะครับไม่ใช่นะฮะต้องเป็นทางยาว แบบนี้นะครับต้องเป็นทางยาวแบบนี้ นี่ต้องเป็นทางยาวแบบนี้ บางครั้งก็จะมีการเจียขอบบ้างเล็กน้อยนะครับเป็นทางยาวอย่างนี้ นะครับต้องเป็นทางยาวเท่านั้นนะครับต้องเป็นทางยาวนะฮะ อีกอย่างหนึ่งนะครับผิวพรรณนะครับถ้าดูดีๆก็จะเป็นลักษณะของ ผิวส้มหรือผิวมะกรูดน้อยๆเห็นไหมครับจะเป็นผิวส้มหรือผิวมะกรูด ไม่เรียบตึงนะครับจะต้องเป็นผิวส้มหรือผิวมะกรูดเห็นไหมครับเป็นผิวส้มหรือผิวมะกรูด ผิวส้มหรือผิวมะกรูดนะครับผิวส้มหรือผิวมะกรูดนะครับ เนื้อในนะครับจะต้องเป็นเรซินแล้วก็มีมวลสารนะครับมีมวลสาร นะครับมีความฉ่ำมีความ ใสเหมือนน้ำผึ้งเหมือนสีน้ำผึ้งนะครับแต่มีมวลสารนะครับต้องมีมวลสาร นะครับต้องมีมวลสารเห็นไหมครับมีเม็ดดำ มีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับสีดำสีแดง สีเหลืองนะฮะนั่นคือเม็ดมวลสารนะครับ แล้วลักษณะอีกอย่างก็คือจะมีลักษณะของเส้นใย เส้นใยคล้ายๆเส้นใยฝ้ายเส้นใยผ้านะครับจะมีเส้นใย จะมีเส้นใยจะมีเส้นใย จะมีเส้นใย บางองค์จะมีเส้นพระเกศานะครับ เส้นพระเกศาของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับบางองค์จะมีเส้นพระเกศา นะครับ <coughs> ลักษณะพิมพ์ทรง ถ้าปี สองพันห้าร้อย <coughs> ขอโทษขออภัยครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบ นะฮะ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยก็จะคมชัดแบบนี้แหละครับพุทธศิลป์คมชัดนะฮะ เป็นลักษณะของการนั่งปางสมาธินะครับ ขาขวาทับขาซ้ายมือขวาทับมือซ้ายนะครับสังกติชัดเจนแขนทิ้งดิ่งลงมาเป็นลักษณะของ พุทธศิลป์ที่งดงามมากนะครับงดงามมากๆลักษณะของเส้นนะครับของเม็ดบัวไม่ใช่เส้นนะครับเม็ดบัวเนี้ยนะครับจะคมชัด และก็กลีบบัวเก้ากลีบนะครับ จะมีความคมมีความสวยแต่ละเม็ดแต่ละแต่ละกลีบไม่เหมือนกันนะครับกลีบนี้จะคมสวยออกไปด้านข้างกลีบนี้จะ ว่าใหญ่แล้วก็ม้วนออกมาด้านนอกอันนี้ก็ม้วนออกมาด้านนอกนะครับม้วนออกมาด้านนอกอันนี้ไปด้านนี้นะครับนี่ครับแต่ละกลีบไม่เหมือนกันมีความงดงามนะครับมีความงดงาม นี่ครับ ที่บอกว่าลักษณะของการ การแต่งจะแต่งเป็นทางอย่างนี้นะครับถ้าแต่งทางขวางแล้วเลิกคุยนะฮะไม่คุยนะครับ นี่ครับ นี่ แล้วที่สำคัญด้านหลังจะมีลักษณะของ ฟองอากาศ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 จะต้องไม่เท่ากันนะครับ ฟองอากาศไม่เท่ากันส่วนเรื่องปิดทองนั้นพระองค์ท่านให้มาปิดเองทีหลังนะครับเพราะฉะนั้นจะมีทั้งปิดทองไม่ปิดทองนะครับตอนที่พระองค์ท่านทำนั้นไม่ได้ปิดทองนะฮะให้มาปิดเองทีหลังนะครับ <coughs> ทีนั้นก็ ทองดุดดุยบ้างไม่มีปิดทองบ้างก็ไม่ใช่ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่สาระสำคัญอะไรนะครับ นี่ครับนี่ นี่งดงามมาก สวยงามมากสวยงามมากนะครับงดงามจริงๆนี่ครับผม ลักษณะของเนื้อหาให้ดูชัดๆเห็นไหมครับจะมีความสวยมีความ อขอขยายนิดนี่ครับแล้วก็ต้องทำมือนิ่งๆเห็นไหมครับจะมีความสวย มีมีมวลสาร เห็นไหมครับถ้าแห้งกรอบไม่ใช่นะครับถ้าใสแจ๋งลิงเลยก็ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ต้องมีมวลสารนะครับ แล้วผิวขององค์พระท่านก็จะเป็นด้านหน้าก็จะเป็นผิวแบบผิวส้มหรือผิวมะกรูดเท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับผิวส้มหรือผิวมะกรูดเท่านั้นเห็นไหม นี่ครับพี่น้องครับนี่องค์นี้มีเส้นพระเกศาด้วยเห็นไหมครับพี่น้องเห็นยัง นี่ครับ สวยงามมากมีมวลสารนะครับ นี่ครับพี่น้องที่เคารพครับเห็นไหมครับนี่ครับผิวนะฮะ ผิวพรรณนะฮะ ลักษณะของการ เจียแต่งจะต้องแต่งแบบทางยาวอย่างนี้นะครับ แล้วฟองอากาศก็จะต้องเป็นฟองอากาศแบบนี้เห็นไหมฮะพี่น้องฟองอากาศที่เป็นลักษณะที่ ใหญ่เล็กไม่เท่ากันนะครับแล้วก็ต้องเป็นธรรมชาตินะครับ ปี สองพันห้าร้อยสิบ ก็จะมีเอกลักษณ์ประมาณนี้แหละครับ ส่วนปีอื่นๆก็จะมีเอกลักษณ์แตกต่างกันไปเล็กน้อยนะครับ สำหรับองค์นี้นะครับก็สมบัติผัดกันชมใครศรัทธาจริงๆอยากได้จริงๆก็ สามารถแบ่งบุญกันได้นะครับแบ่งบุญกันได้นะครับพี่น้องครับ